ขอบคุณ MAX4ไคโตซานพลัสนะครับที่ส่งมาให้ทดลองนะครับเดี๋ยว จะได้ผลยังไงเดี๋ยว ติดตามกันนะครับ มาทดลองกันนะครับว่า ฉีดนะครับ ดูซิว่าเดี๋ยวเราจะ เย็นนี้เลยนะฮะเมื่อกี้ ครับ ฉีดฟอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผึ่งลมไว้สักแป๊บนะครับ โอเคครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำออกหน่อยฮะดูฮะขนาดน้ำเยอะๆนะ กินไม่หยุดเลยครับ คงจะอิ่มๆกันมั่งแล้วล่ะ เราเลี้ยงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ตัวที่ ขนาด โตแล้วฮะดูฮะใกล้จับได้แล้ว